ปฐมบทใหม่ Design Thinking ผมจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องของ Design Thinking แบบเจาะลึกนะครับ บริษัทที่นำเอา Design Thinking มาใช้และเกิด Impact มากที่สุดอย่าง IDEO เราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five Minute ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ ง่ายๆภายใน ห้า นาที และพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UpSkill UX โอเคครับ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องของ Design Thinking แบบเจาะลึกนะครับกับ IDEO นะฮะอาจจะมีการ share screen เพื่อพูดคุยนะครับ แล้วก็ใครที่มีการจะแสดงความคิดเห็นสอบถาม สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค เราไปเจาะลึกกันนะครับว่า Design Thinking คืออะไร Design Thinking นะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเป็น approach หนึ่งนะครับ มันเป็นเหมือน toolkit ตัวหนึ่งอะที่เรานำมาใช้นะครับ ในสายงาน ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ เราเห็นมันเยอะละนะครับ หรือว่า Innovation Business นะครับ หรือเรากำลังก่อร่างสร้างตัวธุรกิจใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Startup หรือ Company ที่เอ้ยอยู่มานานแล้ว แต่อยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็น Innovation ก็จะนำพวก Design Thinking ไปใช้นะครับ แต่เรามาดูนิดนึงนะครับว่า IDEO นิยามของ Design Thinking ว่าอะไรนะครับ เขาบอกว่า Design Thinking is human-centric approach นะครับ to innovation that draw from the designers toolkit to integrate the needs of people นะมีคำมาหนึ่งคำละนะครับ ถ้าอยู่ใน ยู เอ็กซ์ เราจะคุ้นๆว่า need ของ user คืออะไรนะครับเนาะ possibility of เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ the requirements for business success นะครับ จะเห็นเลยว่า เฮ้ย Design Thinking มันมี human centric human centric design เนี่ย อยู่ในนั้นนะครับเนาะอ่านะครับ เราจะเห็นว่า เฮ้ย เราไม่ใช่เอา Design Thinking มาสร้าง Prototype หรือคิดไอเดียอย่างเดียว แต่ Design Thinking มัน for หนึ่งเราทำของที่ไปตอบโจทย์คน คนน่ะต้องการหรือจำเป็นต้องใช้จริง เทคโนโลยีเอาไปใช้อย่างเหมาะสม เกิดขึ้นได้จริง และ Business มี requirement ใช่ไหมมี goal ใช่ไหม ก็ต้องต้อง match กันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเวลาเราบอกว่า Design Thinking เนี่ยมันคืออะไร เราจะเห็นภาพ ห้า process สี่ process ห้า process เรามาดูคอกันนิดนึง <laughs> ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับเนาะ IDEO ก็บอกเพิ่มเติมนะครับ จริงๆ IDEO ไม่ได้เป็นคนคิด แต่เป็นคนเอามาใช้แล้วเออมันมันมี Impact เอาไปใช้เอาไป implement ในองค์กรนะครับ ถ้าเราได้เห็นเยอะมากที่สุดก็คือ Apple นะครับเนาะก็คือมี สาม เรื่องนะครับ Desirability นะครับเนาะ Viability นะครับ แล้วก็ Feasibility ก็พูดง่ายๆก็คือ สามคำที่ผมบอกตะกี้นั่นแหละครับหนึ่งคือ อ่าเราพยายามผสมนะครับ integrate need of people นะครับนี่ไงเทคโนโลยีมัน possibility นะนะครับ แล้วก็เรื่องของ business เนี่ยมัน success นำ goal นะเนี่ยก็จะเป็นจุดลงตัวทั้ง สาม อันนะครับทำให้ Design Thinking ถูกนำมาใช้และและก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับ IDEO เขาก็นิยามเพิ่มเติมนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนคิด Design Thinking นะครับ แต่เขาเป็นคนที่เอามาใช้นะครับ practice ในองค์กรในไปแก้ไขปัญหาเล็กน้อย แก้ไขปัญหาระดับใหญ่ ๆ ได้นะครับเนาะอ่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเฮ้ยเวลาเราเอา Design Thinking นะ เราอย่าไปยึดติดนะ ว่า Design Thinking จะเป็น approach หรือจะเป็นเอ่ออันเดียวที่เอาไปใช้ตอบโจทย์นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าองค์กรของคุณจะเป็นยังไงนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้านะครับ เราจะมาคุยเรื่องของ Design Thinking กันเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่า เฮ้ย context บริบทของ Design Thinking และภาพรวมของ Design Thinking วันนี้เป็นยังไงนะครับ แล้ว Designer UX UI แบบเราควรที่จะเอา Design Thinking เนี่ยไปใช้ยังไงมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ follow ไว้เลยนะครับใน YouTube ใน Podcast นะครับ Spotify เนาะเพราะว่าเราจะมีอ่า podcast ตัว Design Thinking นี่คุยกันแบบเยอะมากเลยนะครับ หรือใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนคอร์สเรียนจากเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์คอร์สเวิร์กช็อปหรือ bootcamp สามารถติดต่อเข้ามาได้ในแฟนเพจ UpSkill UX นะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ